โอ้โห เจ้านี่คือโพดจ้ะ อลังการงานขาครับ ขาเห็ด บ่แม่นขาคน โอ้ย ของแท้เด้ครับนี่ มาเป็นต้นเลยหวาย เป็นต้นยังบ่พอครับ เอาหนามมานำ เพี้ย ของแท้เลย พายให้มันขูดหลังเมือเลย อลังการงานแมลงแคงนะครับ หงายก็มี หมบก็มี ตีลังกาก็มี อันแผ่นละเท่าใดจ้ะ เวิ้งละ 80 บาทนะครับ ตะวันออกสุดเขตแดนสยาม เขมราฐ อุบลราชธานี สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดี สุดเขตตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สุดเขตแดนสยาม ตลาดลานดอกจานนะครับ มีทุกมื้อนะครับ ช่วงสวยๆ มา พี่น้องเฮากำลังมาเลือกหาซื้ออาหารพื้นบ้านตามฤดูกาลครับ ย่างกะละแม่นซวนเซียนซวนเซียนปานบุญบั้งไฟ ตลาดบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าคนหลากหลาย ของขายแน่นๆ ครับ มีหยังแหน่ช่วงนี้ เพิ่นขนเพิ่นไงขึ้นมาขายนะครับ เป็นตลาดที่สินค้าข้ามมาจากฝั่ง สปป.ลาวนำเด้อนะครับ รวมไปถึงของไทยนำ อีแม่เป้งครับ โรยหน้าด้วยตะไคร้แล้วก็พริก พร้อมที่จะหยิบใส่ปากกะละแม่นทันทีครับ ดอกกระเจียวครับ ใหม่ๆ หอมๆ ครับ อีหยังอ่ะ
ผักกระโดนเมี่ยง
กระโดนครับ ยัดพร้อมกันกับแม่เป้งนี่ครับ แล้วก็จิโปมนะครับ จิโปมอ่อน จิโปมแบบพื้นบ้านครับ บ่แม่นเลี้ยงนะครับ มาใหม่ๆ ปีกทันออกครับ ปีกบ่ทันออก ออกแต่ขาครับ ถุงจักบาทละจ้ะ 150 บาทครับ โอ้ย มันเป็นตาเอาไปป่นแลงแท้เนาะ 150 บาทครับ แบบขุดบ่แม่
แม่นค่ะ
เพิ่นไปขุดมานะครับ เทื่อสิได้ตัวหนึ่ง ช่วงนี้เลิกแหน่จักหน่อยนะครับ ถ้าฝนบ่ตกค่ำให้หน้า โตกำลังอวบกำลังอ้วนกำลังเป็นตาแซ่บนะครับ จกออกมา ไง่ออกมาครับ ขุดคุ้ยออกมาครับ แมงเม่าเฮา โอ้ บ่แม่น โอ้ <laughs> บ่แม่นแมงเม่าครับ อีเป้งครับ อีเป้ง มีทั้งจานน้อยจานใหญ่ครับ บักพริกบ่พอบอกแม่ค้าครับ ไปเติมให้อีก เอามันเผ็ดหูหลูบโลด มาแล้วครับ พี่น้องผม สินค้าของดี ของดีในโพนครับ โพนแตก อลังการงานโพนแตกครับ เห็ดปวก โอ้ย มีแต่ขาใหญ่ๆ ครับ ทางพุ้นครับ โอ้ย ขึ้นมาใหม่ๆ เลย จากทางพุ้นบ่แม่
ค่ะ
ข้ามห้วยข้ามหองข้ามโขงไปแล้วครับ ทางพุ้นละ เปิดโลจักบาทแม่ 450 บาทเด้อนะครับ เห็ดปวกข้ามมาแต่พุ้นละ แหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ข้ามแม่น้ำของมานะครับ ลอยใส่เรืออองลองอองลองข้ามมาทางพี้ให้ไทเฮากิน เปิดราคา 450 บาทครับ คัดดอกคัดขา งามๆ เลยทีเดียวครับ บ่มีบานครับ มีแต่ตูม บางดอกก็แทบจะบ่มีดอกครับ มีแต่ขาอ้อยต้อย โอ้ย มันคืองามคักงามแน่แต่บาดนี้ งามงามเห็ดเรา งามคือคนขายนี่
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
เห็ดใหม่ๆ เด้อครับ เห็ดใหม่ๆ แม่ค้าอาจสิเก่าจักหน่อยครับ แต่เห็ดใหม่ครับ แม่ค้าเราอาจจะขายมานานเก่าสักเล็กน้อยครับ แต่ว่าสินค้าขึ้นมาใหม่ทุกวันนะ โอ้ งาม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  เห็ด มีแต่ขาใหญ่ๆ เอาคัดพิเศษบ่แม่นั่น
จ้า
โอ้ย รุ่นแกงหวานอ้อยสวยๆ ได้ขนาดนี้ ขายยังไงรุ่นคัดพิเศษ
500 ค่ะ
คัดพิเศษ 500 ครับ ขาใหญ่กว่าขาแม่ค้า 500 ถ้าน้อยๆ ส่ำขาแม่ค้านี่ 450 โอ้ย งามงามเห็ดปวก อ้อมแอ้มมาทางพี้นะครับ ปลางามๆ ครับ ปลางามๆ ปลาย่าง บักเขือ หน่อไม้ หลักๆ ตลาดนี่ช่วงนี้ก็สิแม่นอันนี้แหละครับ หอสระเอ็ดนะครับ เอาคือโพดแต่นะ โพด
ใหญ่คือแม่ค้านี่แหละเห็ดก็ได้
เทิงขาว เทิงใหญ่ เทิงใส เทิงงาม
ขาวเทิงใหญ่ เทิงใสเทิงงาม
เปิดโลเท่าใดล่ะแม่
500 จ้า
500 เด้อครับ ทั้งพี้ 450 บ่ได้ เพราะว่ามันทนความงามบ่ไหวครับ ต้องเป็น 500 ครับ ป๊าด ร้อยโลหนึ่งมันนี่จ้ะ
แม่นค่ะ ถุงละ
ถุงละโลเลย โอ้ อลังการงานเห็ดครับ ตลาดอันนี้ บางถุงนี่บ่มีดอกเลยครับ มีแต่ขา โอ้ งามแฮงครับ พุ้นล่ะ เราเทออกมา สินค้าใหม่สดทุกมื้อนะครับ แม่ค้าอาจจะเก่าแหน่จักหน่อย
500 จ้า
นี่ครับ ทางพี้กำลังหยุมใส่ถุงอยู่นะครับ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า เก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดในฮ่ม เก็บง่ายๆ หยุมเอา หยุมเอา ขาใหญ่ๆ เด้อครับ ขาใหญ่ๆ เบิ่งเห็ด เบิ่งเห็ด อย่าไปเบิ่งขาแม่ค้า อันนั้นมันใหญ่โพด ขาแม่ค้านั่น โอ้ บรรยากาศค่อนข้างคึกคื้นนะครับ ตลาดลานดอกจานนะครับ
ปลาใหม่ค่ะ ปลาสดค่ะ ใหญ่ จับใหม่ๆ เลยค่ะ
น้ำเพิงน้ำเพ็งก็มีเด้อนะครับ มีทั้งขวดน้อยขวดใหญ่ ดอกกระเจียวก็มี โอ้ย มันคืองามแท้เนาะ เห็ดปวก นี่แต่งามๆ ครับ เห็ดปวกเพิ่น เห็ดอันนี้ก็มีครับ เห็ดฟาง และก็เห็ดเผาะ นี่อ่อนๆ เลยครับ ปาดให้เบิ่งเลย อ่อนทุกดอก อีหยังล่ะนี่ แม่ค้า ปลาค่อ ปลาค่อสองตัววนเวียนกันนะครับ อันนี้ปลาดุก ห้วย อันนี้มีฮอดอันแนวเป็นตะตอดนะครับ ต่อ แล้วก็ขึ้นมาครับ เห็ดปวก โอ้โห เจ้านี่คือโพดจ้ะ อลังการงานขาครับ ขาเห็ด บ่แม่นขาคน โอ้ย นี่ตัวดอกใหญ่ๆ ดอกมุกๆ เปิดเท่าไหร่ล่ะจ้ะ ซ้ำหมู่บ่ 500 นะครับ ขาใหญ่ๆ เห็ดเผาะครับ อ่อนๆ หนังครับ เปิดให้ ปาดให้เบิ่งทุกในก็ได้ครับ อ่อนทุกใน
รับประกันอ่อนค่ะ ตัวนี้คืนได้
คืนได้
แม่น
แกงแล้วก็คืนได้อยู่
คืนได้ค่ะ เพราะว่าซื้อไปมันต้องกินได้ เขาก็เลยกล้ารับประกัน
โลเท่าไหร่จ้ะ
โล 400 ค่ะ
400 ครับ เห็ดเผาะหนังประกันอ่อนครับ บ่อ่อนเอามาคืน เอามาคืนได้ครับ บ่อ่อน โอ้ย เสียดายเด้ เฮ้อ บาทนี่ มาตัวใหญ่หายแท้เนาะบัดนี้
4 โล 4 แม่ 4 โล 4
ป๊าด ปลา
ปลาแม่น้ำโขงเลยนี่
ปลาแม่น้ำโขงครับ มาใหม่ๆ ปลาคุณตูครับ
ปลาเพีย
โธ่ จักโลละหัวหน้า 3 โลปลายนะครับ น้อยอีหลีครับ ส่ำหมูน้อยนี่ เพิ่นขายโลจักบาทบ่นี่
โล 200 ครับ
200 เท่านั้นนะครับ ใหญ่เด้อครับ ใหญ่ อันนี้หวาย หวายอุ่มครับนี่
140 เนาะ 3 โล 380
เออ อิหยังเนาะบาดนี่ หม่ำอึ่งก็มีบาดนี่ เอาเด้อบาดนี่ ปลาอีตูสดๆ เด้อครับ หรือว่าสิเสียชีวิตแล้วก็มีนะครับ อันนี้ปลาอิหยังบุครับตัวหนึ่งนี่ กัดมืออยู่บ่
จ้า กัดอยู่บ่หลาย
ปลาแข่เด้อครับ หน้าตาแบบนี้ละ
แม่ท่วงไปดู คันบ่แม่นโทษ
ปลาทางล่างครับ ปลาขอบ่แม่ ปลาขอปลาขบนี่ล่ะ เห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะ โอ้ย เห็ดเผาะครับเจ้านี่ เห็ดเผาะงามๆ ครับ เห็ดเผาะอ่อนๆ มาพ้อนี่เด้อครับ น้องมันชื่อหยังเกาะ
ชื่ออีแหว่จ้า
อีแหว่ หรือว่าเพจเพิ่นนั่น อีแหว่หยังเกาะ
อีแหว่อาหารป่าตามฤดูกาลจ้า
อีแหว่อาหารป่าตามฤดูกาล ผู้ใดอยากสิกินอาหารป่า มีหยังแหน่ เห็ดส่งได้บ่
ได้จ้า ช่วงนี้เห็ดเผาะกำลังหลายเลยจ้า
เห็ดเผาะ เห็ดปวกเด้
เห็ดปวกกำลังมีมาแหน่อ้าย
ส่งอยู่บ่เห็ดปวก
ส่งคือกันจ้า
เห็ดเผาะ เห็ดปวก ตลาด
แม่นจ้ะ
ร้านดอกจานมีหยังนี่ อยากได้บอกเพิ่นครับ มีอึ่งอันหยังก็มี
แม่น
หวายมี
หวายมี
แมลง จ้า แมงแคง
แม่น แมงแคง จักหน่อยก็จิโปมมาแล้วนี่
เริ่มมาแล้ว
แม่น แต่ว่าบ่ทันขึ้นปีกปานใด แต่หันมันนั่น
โอ้ ทักไปทางเพจเราเด้อนะครับ
ทักมาได้เลยจ้า
จ้า ตอนนี้กำลัง มีของหลากหลายเลย
แม่นค่ะ
หรือว่าฝากเบอร์ได้บ่ เบอร์
ได้จ้า
เบอร์หยังน้อง
096 จ้ะ 061 2543 จ้ะ
ผมหาเบอร์ให้แล้วเด้อ สำหรับผู้ใดที่จ่มอยากกินเห็ดปวก เห็ดปวกอยู่นี่ดอกใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกใหญ่ ขาใหญ่นะครับ แล้วก็ราคาบ่แพงนำ
แม่นค่ะ
นะครับ ติดต่อน้องเพิ่นได้เด้อ อยากกินหยังก็ได้
จ้า
ขอบคุณหลายๆ ครับหรือว่าอยากกินแม่น้ำโขงก็บอกเพิ่น
ค่ะ
<laughs> หายใส่ขวดส่งไป มีทั้งแบบล้างให้นำเด้อครับพุ้น แล้วก็ล้างตรวจตรวจตรวจอยู่พุ้นครับ ล้างยากจักหน่อยครับ แต่ว่ามันแถบครับ เห็ดปวก สวัสดีครับผม ขาใหญ่ๆ ครับ เห็ดปวก บ่มีเงินซื้อเป็นโลก็ซื้อเป็นขีดได้ครับ บ่มีเงินซื้อเป็นขีดซื้อเป็นดอกได้ครับ ขายตั้งแต่เครื่องดอกพุ้นละ ขายอยู่บ่แม่ค้าเครื่องดอก
ขายจ้ะ
<laughs>
ขาย
อีหยังก่อนนี่เขาเอิ้น
ไอ้ลงกระปุกจ้ะ
ข้าวหมก ข้าวบุกแกงใส่กับเห็ดบ่จ้ะ
แม่นจ้ะแม่น
หรือว่าหวายแล้วก็มีเด้อ หวาย หวายมีครับ ข้าวหมกมี แนวแม่ใหญ่ศรีบ่มักก็มี หรือว่าผู้ใดอยากเบิ่งของเก่า เงินเก่าเหรียญเก่านะครับ ตลาดลานดอกจานแวะมาชมได้ครับ นอกเหนือจากของกินแล้วก็จะมีของอิ่มทางใจนำนะครับ มาพูดคุยกับพ่อเพิ่นได้นะครับ
ครับ
นี่ เอาเบิ่งเบิ่ง ผู้ใดมัก ทางพี้ก็มีนะครับ พี้ เก่าๆ แก่ๆ นะครับ แวะมาชมก่อนก็ได้นะครับ ข้ามมานะครับ ธุรกิจทางการเกษตร ธุรกิจสีเขียวครับ ผักสางอ่างหญ้าครับ เป็นหยองเป็นหยอง หนังเข้มก็มีนะครับ เป็นหยังบ่คือเฮ็ดหนังเข้ม คือบ่เฮ็ดหนังหวานมื้อนี้ แล้วก็อันนี้ครับนี่
อันนี้เป็นเม็ดบักม่วงหิมพานต์
เม็ดบักม่วงหิมพานต์นะครับ
ค่ะ
โอ้ ขายปุกจักบาท
กระปุกหนึ่ง 80 บาทค่ะ
80 บาท โอ้ บักม่วงหิมพานต์ปุกหนึ่ง 80 บาทนะครับ
อบกรอบใหม่ค่ะ
สินค้าเฮ็ดเองบ่แม่
ค่ะ ทำเองค่ะ
เฮ็ดเอง
ค่ะ
เอามาจักโบกหนึ่ง ซื้ออุดหนุนแม่
ค่ะ ได้ค่ะ
จ้า
80 บาทค่ะ ถ้าเอาสองกระปุกก็ลดให้นะคะ สองกระปุก 150 บาท
เอาสองกระปุกซั่น
ค่ะ
จ้า จักปุกจังสิได้แถมแม่ค้า
อันเหมาเลยค่ะ
<laughs>
กดได้ละ
สินค้าพื้นบ้านภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ อุดหนุนสินค้าทางการเกษตรแปรรูปนะครับ เม็ดบักม่วงหิมพานต์ อบเอง กรอบเอง ขายเองนะครับ นี่
ค่ะ
แม่เราโสดเด้อ ฝากเบอร์โทรแหน่ คนโสดน่ะ
อบเอง ขายเอง นักเลงพอ
โอ้ จักไปจำมาแต่ไส ไสเบอร์โทร เบอร์โทร
เบอร์โทร 096-209-0127 ค่ะ
อยากกินออนไลน์ สั่งสิสองสามกระปุก แม่ส่งให้อยู่เนาะ
ส่งค่ะ
เพิ่นส่งพัสดุให้นำเด้อนะครับพี่น้องซอยอุดหนุนสินค้าทางการเกษตรแหน่
ค่ะ
เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายก็
ค่ะ
สิได้ฮู้สิได้ซิมนะครับ ของห่มของใช้ไทยๆ ผ้าไทยๆ เข็มขัดเงินเหลี่ยมๆ เหลี่ยมจนแสบตาครับ ซิ่นไหมผ้าเบี่ยงแบบนี้เด้อนะครับ ลายเขมราฐ เฉพาะเจาะจงเลยในย่านนี้ ผ้าถุงมีหลากหลายสีสันนะครับ แม่ผืนจักบาทจ้ะ
มี 6,500 มี 3,500 มี 2,500 เบิดชุดนี่ 2,500
เป็นผ้าหยังคุณแม่
ผ้าไหมของเวียงจันทน์
ของแท้
โดย ของแท้ของเวียงจันทน์เด้อ
ผ้าไหมแท้จากเวียงจันทน์นะครับ จะมีผ้าถุงอันหนึ่งกับผ้าเบี่ยงอันหนึ่งบ่คุณแม่
แม่นๆ
นี่นะครับ ชุดนี่ นี่งามๆ เหลื่อมๆ นี่ ไหมแท้ นี่สีสันแบบงาม ตกสีอยู่บ่คุณแม่
อุ้ย เป็นไหมมันสิตกนะ
บ่มีตกสีนะครับ แม่เพิ่นมาขายอยู่นี่เด้อครับ แม่ตัวใดครับที่เป็นผ้าแบบลายเขมราฐเลย นี่บ่ หรือบ่มี
อันนี้มันเป็นของเขมราฐที่จะว่าเป็นคามเนาะทางหน้าเพิ่น
เป็นผ้าคามนี่เด้อครับ ของเขมราฐเลยนี่ ซิ่นผืนเท่าใดแม่ ผ้าอันนี้
มันกะตัวนี้กะตกอยู่ เป็นคามแท้นี่ 300
300 คามแท้นะครับ สีบ่ตก
แม่น สีบ่ตก
ก็มีหลากหลายนะครับ แม่น มาเลือกชมมันก็ได้ ผ้าอันนี้เท่าใดแม่นี่
อันนี้ผืนหนึ่ง 250
250 ครับ ตำมือ
แม่น อันนี้หันผืนละ 100
อันนี้ผืนละ 100 ครับ เหลื่อมๆ งามๆ นี่ จากทางเวียงจันทน์
แม่น แม่น
สำหรับอันงานต่างๆ โดย ของแท้เด้ครับนี่ มาเป็นต้นเลยหวาย เป็นต้นยังบ่พอครับ เอาหนามมานำ เพียของแท้เลย ถ่ายให้มันขูดหลังเมือเลย
ปอกให้พร้อมจ้ะพี่
มัดจักบาทนี่นะ
มัดละ 100 จ้า
มัดละ 100 นะครับ แม่ค้าคนงามเรามาขายประจำเด้อนะครับ
แม่นค่ะ อ้ายก็มาประจำ
ธุรกิจพันล้านแล้ว พันอยู่ล้านทุกมื้อนี่ บ่ได้ไปไส
แม่นคนอ้าย
ตอนนี้มีสินค้าใหม่เด้อครับ แมงขี้โปมขี้เปิมมาแล้วครับ มีฮอดอัน บ่แม่นน้องเมียครับ มันเป็นน้องงัว น้องงัวก็มีครับ แซ่บคือกันนั่นล่ะ หนูก็มีครับ
หนูปากดำนะจ้า
หนูปากดำครับ แต่คนขายปากแดง
แม่น
380 ครับ หนัง ฝ้าย 250 หนังแท้ 470 ก็มี คัดอ่อนนะครับ คัดอ่อนๆ นี่ครับ ลูกค้ามาอุดหนุนครับ
หนังแท้แม่นบ่ครับ
เป็นหุ่มๆ เป็นลืมๆ อยู่นี่ครับ เอาจกจก ปลาแดกครับ เป็นกระปุกกระปุก ใหม่ๆ เลย ปลาแม่น้ำของ น้องเมียบ่มี มีน้องงัวนะครับ ถุงจักบาทแม่ 250 โลหนึ่งนะครับ รวมไปถึงหมูป่าจักบาทเนี่ย
หมูป่า 200
สามขนจุ่มกันของแท้ ห่อละ 200 ครับ มักผัดเอาไปครับ มักย่างก็ได้ อลังการงานแมลงแคงนะครับ หงายก็มี หมูบก็มี ตีลังกาก็มี อันแผ่นละเท่าใดจ้ะ
80 บาท
เวิ้งละ 80 บาทนะครับ หรือต้องการเป็นโลจักบาท 1,300 เด้อครับ โลหนึ่ง ของมันแซ่บ ราคามันก็สูงแน่ ไผมักแมงแคงครับ 80 บาท ตำแจ่วแล้วแลง เอา ผู้ใดมักแมงแคง แต่ว่าบ่แคงจักโตครับ มีแต่หงายกับหมูบ
จานเท่าไหร่
คือพอหนังแม่นบ่ครับ พอหนังค่ะ บ่มีพอฝ้าย ฝ้ายหนึ่งขายอยู่ นั่นแหละครับ
ผอหนังอ้อยต้อยครับ 320 400 ก็มีตามขนาดตามคัดนะครับ
ตามเกรด
เห็ดอ่อนๆ เห็ดใหม่ๆ ครับ แม่ค้าเก่าบ่เป็นหยังครับ ของใหม่
เห็ดบ่แก่คือแม่ค้าเด้
เห็ดก็บ่แก่ แม่ค้าก็บ่แก่ครับ
แข็งบ่
เห็ดอ่อนครับ
จับเบิ่งโลดค่ะ
แม่ค้ากำลังมันพอดี ขายตั้งแต่ครึ่งโลขีดหนึ่งก็ขายครับ
10 บาทก็ขาย โอ้ 100 ก็ขาย 2 ขีดก็ขาย
ขายไปตั้งแต่ครึ่งหน่วยหมดละ
อันละโลแม่ เอาตัวนี้ก็ได้ เพิ่นตักให้ใหม่แม่นี่ เอาจักโล
โอ้ เห็ดเผาะงามๆ เลยครับ สมบูรณ์แฮงเด้อ
งามอ่อนเด้
อุดมสมบูรณ์บ้านเพิ่นนะครับ เบิ่งดอกเห็ด
เอาจะบ่ค่ะ เอาจักโล
มีแต่ดอกใหญ่ๆ อึ่งแห้งก็มีเด้อครับ อึ่งแห้ง กบแห้ง ดอกกระเจียว มันซ่อนเห็ด ลูกค้ามาหาเลาะกินเห็ดครับ
ถุงละโลแม่นบ่คะ ถุงละโล
450
เอาจักโล
เอาให้อิ่มเลย ปลาเด้อครับ บ่ฮู้ว่าปลาอิหยัง คือเป็นสีแดงๆ
ตากแล้วก็อบถ่าน
ตากแล้วไปอบถ่านอีกที
ครับ
โอ้ ปลาย้อน ขายจั่งใดล่ะพ่อ
มัดละ 100 มัดละ 80 มัดละ 100
นี่บ่มัดหนึ่ง
ครับ
ห้าไม้ ปลาย้อนแนวนี้เด้อครับนี่ เป็นปลาเนื้ออ่อนครับ ตากแดดแล้ว แล้วก็ไปอบให้มันแดง
แกงส้มต้มโค้ง แกงผักหวานเนาะ
แกงส้มต้มโค้ง โค้งหยังล่ะ โค้งแหกไง
โค้งแหก
อันนี้เด้ นี่ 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 นี่
อันนี้ปลาซ่อนเฮา ปลาสะโด
ปลาสะโดครับ
แม่น มัดละ 40
ถือว่าเป็นสูตรเฉพาะของเพิ่นเด้อครับ อบออกมาแดงเฮ็ดจึ่งขึ่งอยู่
สูตรเฉพาะ
โอ้ งามงามงาม ปลาแก้วก็มี
ไปของไปไกลมื้อนี้ก็ฮอดแล้วชุมพร ลงใต้
ส่งฮอดภาคใต้
แม่น เพิ่นมาเอาเองเลย
โอ้ อันนี้เฮาส่งแพ็คกล่องอยู่บ่
ครับ
ฝากเบอร์แหน่ แพ็คกล่อง
เบอร์ก็บ่จื่อ บ่จื่อเบอร์เจ้าของ
สิขายออนไลน์เฮ็ดนี่ บ่มีเบอร์บ่
มีแต่นำเมีย
ถัดร้านขายปลานะครับ เป็นธุรกิจของว่างนะครับ อาหารว่าง บ่ฮู้ว่าลาวขายโลจักบาท มีแต่สั่งอยู่ ขายยังไงอาหารว่าง
อาหารว่าง
ขายฟรี
ฟรีครับ สั่งเอาเลยนี่ นี่ จะสั่งมี เอาอาหารว่างครับ เบิ่ง
ขายเบิดเลย
บ่มีหยังครับ ว่างครับ จังว่าอาหารว่าง
เจ้าบ่ไปนำบ่อนงัว
ธุรกิจของแห้งครับ
บ่อนงัวเจ้าก็ไปอยู่บ่
แม่นอยู่ครับ พริกแห้ง กระเทียมแห้ง บักขามแห้งครับ ซุ่มเย็นตะคน ของขายนี่แห้ง
ตัวจริง
ผมเห็นมันเป็นสีแดง มันเป็นตาแซ่บนะครับ เลยอุดหนุนพ่อลาวมัดหนึ่ง ถ้าผู้ใดอยากกินเด้อนะครับ นี่ นี่ เนี่ย เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าสิขอเบอร์เพิ่นนะครับ เพิ่นส่งออนไลน์อยู่ หรือว่าคันอยากกินเร่งด่วนก็ทักไปทางมันอีแว่ อาหารอีสานพื้นบ้านตามฤดูกาลเพิ่นส่งให้ครับ ทักไปหาน้องอีแว่นั่นเด้อครับ เดี๋ยวให้เพิ่นย่างมาซื้อเอานำพ่อใหญ่นี่ เพิ่นเฮ็ดอย่างดีเด้อพุ่นนะ โอ้ย สินค้าบ้านเฮาบ่แม่นห่อใบตองเด้ออีพ่อ ห่อกระดาษมันอย่างดี พุ่นล่ะ คนขายแต่งตัวสุภาพยังจะผูกไท
หัวคนละทีมงาน
จักบาทละพ่อ
100 ครับ
100 ของแห้งอีกแล้วครับ อึ่งแห้ง แห้งแล้วก็ยังยิ้มอยู่บ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย กบแห้ง อึ่งแห้งเด้อครับ หนังแห้ง ดอกกระเจียว บักม่วง อีพ่ออีแม่ขายเห็ดปวก ขาใหญ่แฮงครับ เห็ดปวก โลเท่าใดแม่
500 จ้า
500 ส่ำหมู่นะครับ งามๆ ขอได้แม่
400 จ้า
ขอ 400 ครับ ปวกนี่คักแฮงเด้อครับ ร้านแม่เรานี่ ถามแม่จักสองสามคำเนี่ย อันเห็ดข้ามมาแต่พุ้น เฮามีขาไผขามันบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ คันบ่แม่นขาเฮาก็บ่ได้
แม่นจ้ะ
ต้องรอ โอ้ นึกว่าแม่นของไผก็ลัดเอาโลด
บ่จ้า บ่ได้จ้า
จกตากัน แล้วแต่ขาผู้ใดสิเอาขึ้นมาส่งกันเด้อนะครับ
แล้วแต่เฒ่าแก่ไผมันจ้า
ครับ ขายเห็ดปวก
ขายเห็ดปวก
เพราะว่าสังเกตว่าเห็ดปวกแต่ละเจ้ามันจะบ่ค่อยคือกันนะ บางเจ้าก็ขาใหญ่ บางเจ้าก็ขาน้อย บางเจ้าก็เป็นดินทรายนะ อันนี้ดินแดงๆ นะ
ตีนภู
ตีนภูเลย ดินตีนภูครับ เอาแม่ แม่เฮาก็มาขายกัน นั่งกับพื้นเลย มีหยังบุเนี่ย แดดกำลังทัง ผักกำลังเหี่ยว เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ไล่มาแต่บักไฟ บักเขือ หน่อไม้ หอย ผักกะแยง ผักอีเลิศ เอาแก่ไปใส่บาตรนี่ เอา ย้ายแบบนี้ได้บ่นี่ ย้ายร้านเนี่ย เอาไปละบาดนี่ โอ้ย ย้ายฝั่งละบาดนี่ โอ้ย แก่มาเลยครับ หน้านี่เด้อครับ หน้าด่านพรมแดนนี่ ยายเรามาขายอยู่นี่ กำลังแก่ฮ้านข้ามหนทาง
ไหน อันนี้แม่นอยู่ครับ
หน่อไม้ใหม่ๆ สดๆ ครับ บักม่วงมาเป็นรถเลย ปลูกเองบ่
ไอ้รับมาครับ มาแต่กาฬสินธุ์ครับ
โอ้โห มหาชนก ถ่ายพี่น้อง ให้ถ่ายในเด้อลงละ พี่น้องฝั่งลาวเพิ่นมาเที่ยว ได้กระปุกปลาแดกใหญ่เป็นตาอุ่นใจ <laughs> กำลังสิเมือบ่ กำลังสิเมือ บรรยากาศตลาดของขายครับ ริมแม่น้ำโขง ตลาดลานดอกจาน กำลังงัดไงออกมาครับ เห็ดเผาะครับ กำลังเก็บมาใหม่ๆ ครับ รวมไปถึงผลไม้ชั้นสูงครับ บักข้อ นางน้อยกำลังจกอยู่
เดี๋ยวมาขอที่แหละ คุณคอ
โลเท่าไหร่คะ
คะ
โลเท่าไหร่
อันนี้แบบแก่ผสมแก่แน่ ตัวนี้ อันนี้ 350 ค่ะ ตัวนี้
ยิ่งแก่ยิ่งมัน
<laughs>
350
ตัวนี้อ่อน
คัดอ่อน 450
จ้ะ
แล้วแต่มักครับ เห็ดเผาะหนัง แล้วกำลังแบโชว์อยู่นี่ครับ รวมไปถึงส้มบักพริกพร้อมกัดนำครับ เป็นถุงๆ ทั้งพี้ครับ มันครับ มัน ทั้งลุ่มมันครับ มัน ทั้งเทิงพริกครับ ทั้งลุ่มมัน
ค่ะ แตงไทยก็
แม่เรามาขายบักโม่บักแตง ปลาของปลาโขงนี่เด้อนะครับ ปลาเนี่ยอ่อน ปลาอีไทยบ่
จ้า ปลาอีไทย
มันเป็นตะไคร่แท้
ไข่ตัวค่ะ
ย่องเท่าใดจ้ะ
ตองละ 100 ค่ะ
ตองละนะครับ เอิ้นว่าตอง พวงละ 100 นะครับ
พวงละ 100 ค่ะ
อันนี้ปลา
อันนี้ปลาเนีย ปลาเหยียบ
อันนี้เด้
เหยียบหนึ่ง อันนี้
ปลาหยัง
ปลาบึกจ้า
ปลาบึกครับ หั่นเป็นท่อนๆ ให้ มาตลาดลานดอกจานนะครับ อยากกินปลาแม่น้ำของงามๆ ครับ มาอ้วนดีแท้ มันไข่บ่ เขมราฐธานีนะครับ สุดเขตตะวันออกเฉียงเหนือ สุดเขตแดนสยามนะครับ มื้อนี้มีโอกาสแวะมาตลาดลานดอกจาน บรรยากาศริมโขงนะครับ พี่น้องทางลาวนั่งเรือมาซื้อของฝั่งไทย แล้วก็นั่งเรือไทยกลับไป สีสันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในมื้อนี้ก็เป็นผีเสื้อนะครับ เบิ่งหมู่ว่าเพิ่นสิพากันบินไปไส พุ้นพุ้นพุ้น เห็นบ่ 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 บินกันอยู่นี่นะครับ นี่ บินมาแต่ทางพุ้นเลย ผีเสื้อกำลังบินมาครับ เหลืองๆ นะครับ ผีเสื้อ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับที่เป็นหลักฐานปรากฏสมัยสงครามฝรั่งเศสนะครับ นั่นก็คือตอม่อ เห็นบ่ครับพี่น้อง อยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับ จะมีเป็นระยะระยะนะครับ ฝรั่งเศสเฮ็ดไว้ เพื่อเป็นจุดมาร์กว่าเป็นร่องน้ำลึกสำหรับการเดินเรือในสมัยสงครามพุ้นละ ตั้งแต่ฝรั่งเศส บ่ฮู้ตอนงานปานใดครับ แต่ พ.ศ. ใดบุนี่ ค้นหาเบิ่งกันแล้วกัน แต่ว่าสิปรากฏเห็นเป็นหลักเป็นหลักอยู่นะครับ โผล่ขึ้นมาราวๆ เกือบ 2 เมตรนะครับ เห็นบ่ ไกลๆ พู้นพู้น